โอ้โหย จมูกตัน มาระเบิดหัวเรื่องไปละ <coughs> เย้โยชิมิ หรือคาซึสะ <coughs> หรือชิโรโกะ ทางเลือกมันสำหรับพวกที่มันไม่มีดวง เพราะฉะนั้นกูมันมีดวงไปเลย คาซึสะแล้วกัน แต่อยากได้โยชิมิชิบหายโอ้ย เฮ้ยเอาดี เอาดี เฮ้ย เอาดี เออ รัก หนา <coughs> เฮ้ย
自警団任務の延長ですね。
เอาเลยเหรอ10โลแรกเอาเลยเหรอ
本の中の物語。
เฮ้ยเวอร์เกินพี่ชาย
条件はクリアされました。条件はクリアされました。
เอาเชี่ยกี่ใบแล้วเนี่ยไอสัตว์ใบที่5แล้วป่ะ6
試練が怖いと。小さいからって舐めないで。
เอ้ยไดโยชิมิ
ごきげんよ
แต่ไม่ใช่ร่างที่กูต้องการ
う。ゲヘナ学園、
7 8
ミレニアムサイエンススクール。
9 เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาดีเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ボーカルか。
เฮ้ย
ま、
เฮ้ย
こうなった以上頑張るよ。
กูถามจริง โอ้โห
よろしくね、
10 โลเท่านั้น
先生。
<coughs> กูบอกแล้ว ทางเลือกมาสำหรับไอ้พวกไม่มีดวง ต่อเลยโยชิมิ อะไรครับเนี่ย ฮัลโหล คนมันมีดวงอะเนาะ <coughs> 10 โลก็ได้เท่านั้น เพียง10 โลก็ได้แล้วคาซึสะ
私が来てもよかったんでしょうか。
แต่โยชิมิเนี่ย
邪魔だと思いましたら、
<coughs>
いつでもおっしゃってください。
เอ้ยโอ้โห ช็อตเปี้ยง ไม่เปี้ยงว่ะ มันไม่เปี้ยงว่ะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
<coughs> เปี้ยงว่ะมันไม่เปี้ยงว่ะเฮ้ยชิบหายละจะบอกนะดวงมีแค่คาซึสะ โยชิมิ โยชิมิออกไม่ออกโอ้โห
ごきげんよ
ได้
う。あ、
แค่คาซึสะจริงว่ะ
こっちの言葉の方がより自然かもです。
ขาดอีก 200เพชรอ่ะ
はじめまして。